เราต้องแพ้นะก็เป็นเพราะเธอ
เล่นได้แย่ชะมัดปลอมชะมัดเลยนี่เหรอเมโลดี้นี่เหรอวอฟิลิป
ชะมัดหวยชะมัด แบบนี้เหรอเรียกตัวเองว่าเป็นมือกี
นี่ฝีมือแค่นี้เองเหรอ
ไป
ไวชะมัดเลยออกไปออกไปออกไป
ออกไป
ไม่ หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฮะ ฮะ มันเป็นแค่ความฝันงั้นเหรอ ฮะ ตายแล้ว ได้เวลาไปเรียนแล้ว อ้าว เมดี้ มาแล้วก็รีบมาทานอาหารเร็วเข้าลูก พ่อเตรียมไว้ให้แล้ววางอยู่บนโต๊ะน่ะ หืม อ่า ค่ะ เมดี้
คะ
ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้างลูก
อืม ก็ดีค่ะ
หืม
คือในห้องที่หนูไปอยู่ ก็ได้เจอกับนาเวียด้วย แล้วก็เมื่อวานก็ได้เพื่อนใหม่ที่ชื่อยูมิ คือเธอก็เป็นเพื่อนกับนาเวียอีกทีนะคะ
อืม งั้นเหรอ แบบนี้ก็ดีเลยสิ อ๋อ แล้วนี่ที่เมื่อวานกลับบ้านดึกไม่ยอมบอกพ่อนี่ ไปไหนมา ใช่ไปกับหนูนาเวียหรือเปล่า
เออ ค่ะ หนูไปบ้านนาเวียมา ขอโทษนะคะพ่อที่หนูไม่ได้โทรมาบอกก่อน พ่อโกรธหรือเปล่าคะ
พ่อไม่โกรธหรอก พ่อก็แค่เป็นห่วงหนู หนูจะไปไหนน่ะ พ่อไม่ว่าหรอก แต่ต้องบอกพ่อก่อน พ่อจะได้ไม่เป็นกังวล ต่อไปหนูต้องบอกพ่อนะ เข้าใจไหม
ค่ะ
อืม อ่ะ เอาล่ะ ทานเสร็จแล้วก็รีบไปโรงเรียนได้แล้วลูก เดี๋ยวจะสายเอา
ค่ะ ถ้างั้นหนูไปก่อนนะคะ
จ้า เดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะ
นี่เมดี้ เธอเป็นยังไงบ้าง เธอโอเคหรือเปล่า ไม่เป็นไรใช่ไหม
ฉันโอเค ไม่เป็นอะไรแล้ว เลิกกังวลได้แล้วน่าฉันไม่เป็นไรจริง
ๆจะไม่ให้กังวลได้ยังไงล่ะ ก็ทุกอย่างน่ะ มันเป็นเพราะฉันนี่
ขอโทษนะเมดี้ ฉันไม่น่าให้เธอไปทำเลย
ขอโทษนะที่สร้างความลำบากให้เธอน่ะ ฉันนี่แย่จริงเลย
นี่ไม่เอาน่านาเวีย อย่าโทษตัวเองสิ นาเวียไม่รู้นี่ แล้วเรื่องเนี้ยน่ะ ฉันก็ตัดสินใจทำเองด้วยซ้ำไป นาเวียไม่ได้บังคับกันสักหน่อย
แต่ว่ายังไงมันก็เหมือนบังคับนะ
ไม่เอาน่าพอพอ
แต่ว่า
นาเวีย
ก็ได้
อ๋อ แล้วนี่ว่าแต่ยูมิล่ะ ยังไม่มาหรอ
เหมือนว่าจะยังนะ ฉันยังไม่เห็นตั้งแต่เช้าเลย วันนี้พี่เคมาช้ากว่าปกตินะครับ ว่าไหมครับพี่เจ ใช่ มาช้า ไม่เหมือนนายเลยอยู่ มาเร็ว แถมเร็วกว่านักเรียนในห้องนี้อีก ไม่รู้มารอดูใคร หืม รอดูใครอะไรกันครับ ผมมารอคุยกับพวกพี่ต่างหาก อ๋อ งั้นเหรอ รอพวกฉัน เออ ฉันจะพยายามเชื่อแล้วกันนะ หืม อ้าว พี่เค ไง มาช้านะวันนี้ ว่าแต่ทำไมมาคนเดียว แล้วยูมิล่ะ แยกกันน่ะ อ๋อ งั้นเหรอ เออ นี่เค แล้วเรื่องเพลงเมื่อวานน่ะ วันนี้เราจะมาลองเล่นกันก่อนไหม ไปที่ร้านเดิมกัน แล้วก็ลองสลับให้รีวายน่ะ มาเล่นเบสแทนนาย ว่าไง เอาไหม ก็ได้ แบบนั้นก็ดีเหมือนกัน เมดี้ ศุกร์เนี้ยเราไปคาเฟ่กันไหม
หืม คาเฟ่งั้นเหรอ
ร้านนี้น่ะ อาหารอร่อยมากๆเลยนะ เอ พี่เคก็มาแล้ว แล้วพี่รีวายเมื่อไหร่จะมาล่ะครับเนี่ย มันมานานแล้ว เฮ้ มานานแล้วเหรอครับ แล้วหายไปไหนครับ ไม่รู้สิ
ฉันบอกนายกี่ครั้งแล้วรีวายว่าอย่าให้เธอน่ะมาแตะต้องตัวนายแบบนั้นน่ะ
นี่ยูมิ เรื่องนั้นมันก็แค่งานน่ะ
ฮะ แค่งาน นี่นายบอกว่าแค่งานงั้นเหรอ เกือบโดนจูบเนี่ยนะ แค่งานใช่ไหม ได้ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าฉันไปถ่ายแบบกับนายแบบคนอื่น ฉันก็จะยอมให้เขาจับ แต่ต้องตัวฉันตามที่เขาต้องการ เพราะว่ามันก็แค่งาน
ไม่ เธอห้ามทำแบบนั้นนะยูมิ
ทำไมล่ะ ทีนายยังทำได้เลย ทำไมฉันจะทำไม่ได้
โอเค ฉันขอโทษ มันจะไม่เป็นแบบนี้อีก ฉันจะไม่ยอมให้เธอมาทำแบบนั้นอีกแล้ว โอเคไหม
ถ้ามีรอบหน้าอีกแล้วก็ฉันจะ
มันจะไม่มีอีกแล้ว มันจะไม่มีอีกแล้วยูมิ ฉันสัญญา
ปล่อยได้แล้ว ไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ
อืม
แล้วก็พวกเราน่ะแยกกันไปนะ
อืม
เขตสูงสุดในศตวรรษที่สอง แต่เพราะว่ายากต่อการปกครองทำให้ต้องแบ่งออกเป็นตะวันออกและตะวันตก
เลิกคลาสครับนักเรียน แต่ว่าก่อนไป นาเวียมาพบกับครูเพื่อรับตารางเวรทำความสะอาดใหม่ก่อนนะครับ ค่ะ นี่ยูมิ เมดี้ ไปกันก่อนเลยนะ ไม่ต้องรอฉัน
อืม
อืม เฮ้ย งานแข่งดนตรีก็จะเริ่มในอีกไม่กี่เดือนแล้ว เรายังหามือกีตาร์อีกคนไม่ได้เลย ทำไงดีครับเนี่ย นี่อยู่ นายก็ไปหัดเล่นไป จะได้ตัดปัญหา เอ๊ะ ขอบายล่ะครับ ผมขอรับบทเป็นแค่นักร้องนำอย่างเดียวก็พอครับ นี่ แต่ร้องไปด้วยเล่นกีตาร์ไปด้วยเนี่ย อันนี้เท่กว่ากันเยอะนะ โอ้ ไม่ล่ะครับ ผมเท่พอแล้วครับพี่ <laughs> นี่เค คิดอะไรอยู่น่ะ มือกีตาร์เมื่อคืนนี้ อ๋อ คนนั้นน่ะเหรอ ทำไมอ่ะ นี่สนใจอยากให้เธอมาร่วมวงเหรอ เฮ้ย ถ้างั้นน่ะ เราก็ต้องติดต่อนาเวียแล้วล่ะ เอ๊ะ แต่ว่ารายนั้นน่ะ ก็ชอบเล่นตัวด้วยสิ จะยอมให้เราง่ายๆหรือเปล่า เนี่ยแหละปัญหา เรื่องนั้นน่ะ ไม่ใช่ปัญหาหรอก เอ้า เฮ้ย จะไปไหนอ่ะ ไปทำให้เรื่องบางอย่างมันง่ายขึ้น นี่เพื่อนๆ อย่าเพิ่งไปกัน ฉันมีเรื่องจะแจ้งเรื่องอะไรงั้นหรอหัวหน้า
เรื่องอะไรงั้นเหรอ
นั่นสินั่นสิ
มีเรื่องอะไรงั้นเหรอ
เรื่องอะไรเรื่องเวรทำความสะอาดห้อง วันนี้น่ะ มีการปรับคนประจำเวรใหม่ ฉันได้ทำตารางให้แล้ว สามารถไปเช็คกันได้เลย อ๋อ แล้วก็สำหรับคนประจำเวรวันนี้เนี่ย แจ้งเลยแล้วกันนะ วันนี้ก็จะมีเมดี้ จูดี้ อันเลน แล้วก็เค อ่ะ แค่นี้แหละ จบละ นี่เมดี้ ฉันจะไปรอตรงล็อบบี้นะ อืม
แต่ว่าฉันคงไม่ได้อยู่รอด้วยนะเมดี้ พอดีฉันติดงานน่ะ โทษทีนะ อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย นี่เค นายจะให้พวกฉันอยู่รอไหมวะ ไม่ต้องหรอก พวกนายนะไปที่ร้านกันเลย ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันตามไป โอเค งั้นก็ไปเจอกันที่ร้านนะ
ครับ พี่เค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมอยู่รอ ผมยังมีงานที่โรงเรียนอยู่นะครับ รอไปพร้อมกันเลยก็ได้ครับ ครับ
อืม
ดีครับพี่นาเวีย
หืม
ดีครับ อ้าว ยู ครับ ผมเอง พี่มาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ย
อ๋อ รอเพื่อนน่ะ
หืม เอ๊ะ หายไปไหนกันหมดนะ
พวกนั้นกลับกันแล้ว
หืม อืม อ่า งั้นเหรอ พวกเขากลับกันแล้วเหรอ
อืม บอกว่ามีธุระกัน แต่ดูท่าแล้วน่าจะเป็นข้ออ้างในการโดดเวรมากกว่า
อ่า เหรอ
อืม
อืม ไปทั้งๆที่ยังไม่เสร็จ แถมยังเหลือที่ต้องเก็บกวาดอีกตั้งเยอะ อืม จะไหวไหมนะ
เรามาช่วยกันทำเวรห้องเถอะ
หืม อืม อ่า อืม
นี่ เธอนะ
หืม
ชื่อเมดี้ใช่ไหม
อืม ฉันชื่อเมดี้ เออ แล้วนายล่ะ นายชื่ออะไรเหรอ
ฉันเค
อ้อ เคสินะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ
อืม
เออ ถ้างั้นฉันไปเคลียร์ตรงนั้นก่อนแล้วกันนะ
เมื่อคืนที่ร้านเจฟน่ะ เธอเล่นกีตาร์ได้เจ๋งดีนะ
ฮะ นายพูดเรื่องอะไรน่ะ กีตาร์อะไร
ร้านเจเมื่อคืนนี้ไง เธอเป็นมือกีตาร์ที่มาแทนคนนั้นไม่ใช่เหรอ เธอเล่นได้ดีมากเลยนะ นี่ เธอนะ สนใจมาเข้าร่วมวงกับฉัน เพื่อไปร่วมงานแข่งดนตรีไหม ตอนนี้ฉันกำลังหามือกีตาร์อยู่นะ
อืมหืม
อ๋อ ฉันลืมแนะนำ วงของฉันชื่อวง The Eight เป็นวงดนตรีประจำของโรงเรียนนี้ ส่วนตัวฉันก็เป็นหัวหน้าวง แล้วก็ประธานชมรมดนตรีของที่นี่ เพราะงั้นในด้านความสามารถของวงฉัน เธอไม่ต้องกังวลเลย ทุกคนในวงต่างเป็นคนมีฝีมือที่ถูกคัดมาแล้ว รับรองได้ว่าความสามารถไม่ด้อยแน่นอน เธอสนใจมาร่วมวงกับฉันไหม สำหรับเธอ ฉันจะให้เข้าร่วมวงกับฉันได้ง่ายๆเลยนะ
เออ คือฉันว่านายคงเข้าใจผิดแล้วล่ะ ฉันไม่ใช่คนที่นายพูดถึงหรอก
เข้าใจผิดงั้นเหรอ
อืม
นี่ จริงจังนะ ฉันรู้ว่าเป็นเธอ ฉันชอบในความสามารถของเธอนะ ฉันอยากให้เธอมาร่วมวงกับฉัน
เออ ฉันไม่ใช่เธอจริงๆนะ ฉันว่านายคงเข้าใจผิดแล้วล่ะ ฉันไม่ฮะ นี่นายจะทำอะไรน่ะ ฮะ
ฉันรู้ว่าคือเธอ อย่ามาปฏิเสธ
หืมอืม
ทำไมล่ะ ไม่มั่นใจในความสามารถของวงฉันหรอ
อืมเปล่า
หรือว่าเธอมีวงอยู่แล้ว
ไม่ใช่
งั้นเพราะอะไรล่ะ
อืมอืมอืม คือ ไม่ได้ ฉันทำไม่ได้จริงๆอืม
เอาล่ะ ฉันจะไม่บังคับเธอ เพราะงั้นลืมตาได้แล้ว ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอก
เขาไปแล้วเหรอ
นี่เมดี้
ฮะ
ถ้าเธอเปลี่ยนใจอยากเข้าร่วมวงกับฉัน มาบอกฉันได้ทุกเมื่อนะ แต่ถ้าไม่เจอฉันอ่ะ ก็ไปหาฉันได้ที่ห้องชมรมดนตรีที่ชั้น3 ตอนนี้เวรห้องก็เสร็จแล้ว ฉันไปก่อนนะ
อืม อืม ฉันทำมันไม่ได้หรอก
เอ๊ะ อยู่ร้องเพลงนั้นงั้นเหรอ นั่นน่ะ มันสุดยอดไปเลยไม่ใช่หรือไง เอ๊ะ ยู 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 นี่ ยู เฮ้ อ่ะ อ๋อ ครับ พี่นาเวีย ก็ไม่หรอกครับ ผมมันก็แค่ธรรมดานะครับ ไม่เลย นายน่ะ เก่งมากเลยนะยู ธรรมดาที่ไหนกัน หืม ขอบคุณนะครับ อืม ไปกันเถอะยู
หืม อ้าว พี่เค อ้าว เค แล้วเมดี้ล่ะ ฉันหมายถึงนักเรียนใหม่นะ ไปไหนงั้น
เดี๋ยวก็มา
หืม
ปายูไปกันเถอะ
เฮ้ อ่ะ ครับ ถ้างั้นผมไปก่อนนะครับ
อืม
กลับบ้านกันเถอะนาเวีย
หืม อืม
นาเวีย เธอไม่ได้บอกเรื่องเมื่อวานกับใครใช่ไหม
หืม
อืม ใช่ ฉันไม่ได้บอกใครทั้งนั้นเลย
หืม
นี่จริงๆนะ นี่เธอไม่เชื่อฉันหรอเมดี้ ก็ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อ แต่ว่าในห้องเราน่ะ มีคนคนหนึ่งรู้เรื่องที่ฉันไปเล่นกีตาร์ที่ร้านพี่เจฟเมื่อคืนนี้ ฮะ ใคร คนที่ชื่อเคน่ะ ฮะ เย็นนี้ตอนทำเวรห้อง เขามาพูดเรื่องร้านพี่เจฟกับฉัน แถมยังชวนฉันไปร่วมวงกับเขาอีก ไม่รู้ว่าเขารู้เรื่องนี้ได้ยังไง
อ่ะ เออ นี่เมดี้
อะไรงั้นเหรอ
เออ คือเรื่องนี้น่ะ
ฉันว่าที่เขารู้ มันน่าจะเพราะเรื่องเมื่อคืนนี้น่ะ
หืม เออ ก็เมื่อคืนนี้น่ะ หลังจากการแสดงจบลง ฉันก็ลงไปหาเธอ แต่ว่าพอลงไปแล้วน่ะ ฉันก็ดันเจอกับเธอที่หมดสติไปในอ้อมกอดเค ตอนนั้นน่ะ ฉันตกใจมาก ก็เลยเผลอเรียกชื่อเธอออกไปน่ะ นั่นแหละ มันก็เลยทำให้เขารู้ชื่อเธอน่ะ แต่ว่าเขาก็รู้แค่ชื่อนะ ไม่ได้เห็นหน้าเธอเลย แต่บางทีเขาอาจจะได้รับข้อมูลอะไรมาจากพี่เจฟหรือมั้ง ก็เลยประติดประต่อเรื่องราว แล้วก็พอเดาออกว่าเป็นเธอน่ะ นี่เมดี้ เธอไม่โกรธฉันใช่ไหม คือฉันไม่ได้ตั้งใจนะ โกรธ เมดี้ <laughs> ล้อเล่นน่ะ ฉันไม่โกรธหรอก ช่างมันเถอะ นาเวียก็ไม่ได้ตั้งใจนี่ พวกเรากลับบ้านกันเถอะปะ
อืม
ที่แท้การที่หมอนั้นมาขอให้เปลี่ยนเวรตัวเอง โดยใช้ข้ออ้างว่าเวรวันพรุ่งนี้ติดธุระ มันคือเรื่องโกหกสินะ ความจริงคืออยากเข้าหาเมดี้เพื่อชวนเธอมาร่วมวงด้วย แต่ไม่ได้สิ เรื่องนี้สำหรับเมดี้แล้วนะ เฮ้ย ต่อไปฉันคงต้องคอยกันหมอนั่น ไม่ให้มายุ่งกับเมดี้ซะแล้วสิ
กลับมาแล้วค่ะ เอ๊ะ ทำไมมีรองเท้าเพิ่มมาอีกคู่ล่ะ พ่อมีแขกงั้นเหรอ
อ๋อ ลูกสาวกับลูกชายนายนี่อายุเท่าลูกฉันเลยเหรอเนี่ย เออ ดีดีดี แบบเนี้ยเราก็ต้องให้เด็กๆมาทำความรู้จักกันนะ นี่ นายน่ะ พาลูกชายกับลูกสาวมาบ้านฉันสิ ได้ได้ได้ ไว้ฉันจะพาพวกเขามา ดีเลยดีเลย อ้าว ชาหมดแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวฉันไปเอาชามาให้นะ อ้าว เมดี้ มาแล้วเหรอลูก
ค่ะ กลับมาแล้วค่ะ
หืม นั่นลูกสาวนายเหรอ อ๋อ ใช่ใช่ นี่ลูกสาวฉันเองน่ะ อ๋อ เมดี้ มานี่มาลูก มาทำความรู้จักกับเพื่อนพ่อ เมดี้ นี่เพื่อนพ่อนะ คุณอาอากิระ
สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้ะ หนูเมดี้